Shoyu Sushi & Izakaya Buffet บุฟเฟ่แซลมอน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่สุดในดวงใจ ต้องร้านโชยุ บี เค เค อิ่มอร่อยไปกับซาซิมิซูชิและอิซากายะ จะคุ้มอะไรเบอร์นั้น เป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นที่คุ้มมากเพราะคุณภาพล้นเหลือแถมราคาก็แสนจะสบายสบายกระเป๋า เพราะของเขาเนี่ยสดอร่อยทุกอย่าง และเตรียมกรี๊ดไปกับความใหญ่อลังการของ oyster พูดเลยว่านี่คือทีเด็ดเลยนะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บอย่าบอกใคร แถมยังมีกุ้งมีปูให้ทานกันด้วยนะ พูดเลยว่าจงมาจงมา Shoyu Sushi & Izakaya Buffet
ถึงเวลาอร่อยกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ของรายการจากร้าน Shoyu Sushi & Izakaya Buffet นะครับ คุณเปิ้ลคุณวันและคุณเจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจัดมาแบบโอ้โหอลังการมากเลยอะค่ะ
คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านอื่นที่จะมารายการเราจัดให้ได้แบบนี้
ใช่บอก
ให้ได้แบบนี้
กำลังรู้สึกว่าหิวแล้วอยากกินอะแล้วพอเห็นแล้วแบบน้ำลายไหลหมดเลยดูดิทั้งแบบว่าโฟกราเนื้อหอยเชลล์โอ้ยกินก่อนเลย
แล้วเรามีเมนูมาทำให้เราทานสดๆในรายการด้วยอันนี้คืออะไรอะคะ
ตัวนี้จะเป็นแซลมอนลาวาโลครับ
แซลมอนลาวาโล
ทำไมต้องเป็นลาวา
ลาวาคืออะไรตรงไหน
อ่าเป็นซอสครับ เป็นซอส spicy ครับ
ค่ะ
ที่สีเหมือนลาวาครับ
อืมเดี๋ยวนะแล้วคุณแล้วคือคือที่ร้านเนี่ยจุดเด่นของร้านนี่คือความสดของอาหารเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ค่ะความสดของอาหารแล้วก็จุดเด่นก็คือเป็นครัวปิด
ค่ะ
เป็น
เอ้ยครัวเปิด
ครัวเปิด
ใช่ค่ะ เปิดโชว์เวลา
อ๋อก็คือก็คือเราสามารถดูเชฟเขาทำอย่างนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
อ่าจุฬาค่ะ ซอยเก้าแอมปาร์คจุฬาชั้นสอง
อ๋อแอมปาร์คเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แอมปาร์ค
ไปเหรอ
เป็นเป็นเป็นอเวนิวขึ้นมา
ไปทำอะไรแถวนั้นอะ
ไปกินข้าวครับโชยุไงครับพี่
แต่ว่าก็นึกว่า
แป๊บแป๊บหนึ่งวันนี้เธอเป็นแขกรับเชิญ
เลือดพิธีกรก็เข้าสิง
ไม่แล้วเราคิดดูดีเวลาถามน้องเวลาถามสามีจะขนาดไหน
โอ้ยพี่ย่าก็ชงอ่ะ
เดี๋ยวนะจินนั่งตัวสั่นอย่างนี้แหละจิน
ชงอ่ะ
ร้านนี้คือบุฟเฟ่ใช่ไหมครับ
ค่ะบุฟเฟ่
ขายยังไงบ้างครับ
มี สาม ราคาค่ะ มี สี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้า แล้วก็ แปดเก้าเก้า ค่ะ
ต่างกันยังไง
อ่าตัวแรกจะมี ห้าสิบสี่ เมนูค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแซลมอน เป็นของทานเล่นของทอดอะค่ะ ตัวที่ สอง จะเพิ่มมาพวกซีฟู้ดอย่างกุ้งปูหอย oyster เนี่ยค่ะ
คือ
มีวากิว มีอุนางิด้วยค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายก็บุฟเฟ่โกนะคะ ก็จะมีซาซิมิโก แล้วก็โฟกาเอ็นกาวะค่ะ
ค่ะ
ก็จะทานได้หมดเลย เจ็ดสิบแปด เมนู
คือไม่อยากจะบอกว่าจานนี้จะจะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่พี่เทียเนื้อปลามันทานเข้าไปแล้วมันละลายในปากอ่ะ
พี่รู้ เมื่อกี้ตอนก่อนเข้ารายการพี่บอกแล้วธัญญาวันนี้ธัญญาถามนะว่าพี่จะกินตัวนี้ดูดิสุดท้ายแต่พี่ให้ธัญญา
พี่เอาเลยพี่เอาเลยไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
พอเนี้ย
ครึ่ง
อันเนี้ยแมวน่าจะอร่อยสุดแล้ว
อ่ะพี่งั้นหนูให้พี่ก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
สิบเอ็ดโมงค่ะ ปิดสี่ทุ่มค่ะ
อ่าทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด
แล้วมีกี่สาขาแล้วครับ
มีสาขาเดียวค่ะ
คุณวันพูดบ้างไหมคะที่อายอะคะ
พูดได้นิดหน่อย
พูดได้นิดอ๋อ
จากจากไหนครับ
คนญี่ปุ่นนะคะ
คนไม่ใช่ครับคนผมคนอินโดครับ
อินโด
อ๋อเป็นคนอินโด
แล้วคุณวันคุณวันเป็นทำอะไรในร้านเป็นเจ้าของปะคะ
ใช่ครับ
เป็นเจ้าของ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเปิดร้านญี่ปุ่นนะคะ
เอ่อเพราะว่าผมทำงานเอ่อที่ประเทศอเมริกาทำงานทำอาหารญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เขาเป็นเป็นเชฟเป็นเชฟญี่ปุ่น
เป็นเชฟญี่ปุ่นครับ
อ๋อเป็นเป็นเชฟญี่ปุ่น
อ่า
ที่อเมริกา
ที่อเมริกา แล้วก็พอกลับเป็นชาวอินโดที่มาอยู่ไทย
ใช่ครับ
แล้วก็เลยมาเปิดเลยมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
ใช่ครับ
เปิดได้นานเท่าไหร่ละครับร้านนี้
ประมาณ สี่ ปีค่ะ
โอ้นานแล้วนะ
หูหรอ
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือคือนักนักศึกษาจุฬา
นักศึกษาจุฬาค่ะ
แหม
ไม่ใช่ โยก็จบจุฬา
ใช่ไง
แค่นั้น
ก็ถึงก็ถึงแม่ไงเออ
ไม่ไม่ใช่น้ำเปล่านี่ น้ำเปล่าที่ไปไหน
นี่มันสาแกคุณถามน้องๆนี่ว่าอร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อยมากครับ
อ่ะชอบกินกินมาชอบอะไรที่สุด
ผม
นี่ไงจานนี้ไง
ชอบสิ่งที่หมดไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่เสร็จแล้วกินได้เลยไหมคะ
อ่ะขอลองหน่อยนะครับ ตัวนี้ชื่อเมนูอะไรนะครับ
แซลมอนลาวาโลครับ
อ่ะให้น้องๆก่อน
เอาเลย
แซลมอน แล้วคือสามสามราคาบุฟเฟ่ต์เนี่ย เวลาทานทานได้นานเท่าไหร่ครับ
หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีค่ะ
อ๋อ ก็คือต้องเลือกตามว่าถ้า สี่เก้าเก้า ก็ได้อย่างนี้
ใช่ค่ะ
เอาแล้วอย่างไหนคุ้มสุดพี่อ่ะถ้าเกิดเป็นพี่
แปดเก้าเก้า
นั่นแน่
เพราะมันได้
ทานได้หมดเลย
มีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างครับแปดเก้าเก้า
ค่ะแปดเก้าเก้าเหรอคะ มี เจ็ดสิบแปด เมนูก็มีพวกซาซิมิโก โฟกา เอ็นกาวะ โฮตาเตะเนี่ยค่ะ
แล้วเวลาไปที่ร้านต้องโทรจองไหมคะ
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์รบกวนโทรจอง
คนที่จะจอง
ใช่ค่ะ
เบอร์
เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หก สาม เก้า ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาออกเมื่อกี้หนิงเข้ามารายการเขาก็มีของแถมใช่ไหม
ใช่พี่
ที่ร้านที่ร้านนี้มีอะไรพิเศษให้กับคนดูของคุยแซ่บ
มีไหม
Show ไหมครับ
ก็
เนี่ย
ต้องถามถามบอส
Any special promotion for the show?
Oh yes, of course. I will give for everybody special promotion.
Until
Until
end of the next month or end this month?
uh, No, I think there's no there's no expiration date.
Really?
Yes, yes.
No.
Yes.
So how many percentage off?
Say it again.
How many percent off?
Uh,
กำลังขอให้คนดูนะเนี่ย
พี่พีเคเขากำลังต่อรองโปรโมชั่นให้คนดูอยู่ เอาอย่างนี้พี่พีเค
ว่า
เราสรุปไปเลย เพราะว่าเราไม่มีเวลามานั่ง speak อังกฤษแล้วมานั่งแปลแล้วเดี๋ยวเราไปขอเขาทีหลังแล้วไปบีบไปบีบบังคับเขา
อ่ะเอาโปรโมชั่นพิเศษฟรีนะครับ กุ้งแม่น้ำย่างเสิร์ฟแบบไม่อั้นในเซ็ตบุฟเฟ่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวก ซึ่งปกติเนี่ยมันอยู่ใน หกเก้าเก้า
ใช่
แต่โปรของเราเนี่ยยาวจนถึงสิ้นเดือนนี้ ซึ่งวันพรุ่งนี้นี่เอง
รีบไปกินง่ายๆพรุ่งนี้ใครใครใครไม่รู้จะไปทานข้าวที่ไหนก็ไปที่ร้าน
อืม add ไลน์ไปด้วยแล้วกันที่ at shoyu Bangkok at shoyu B K K ครับ ทั้ง สามท่านขอบคุณครับ Thank you very much sir แล้ววันนี้จะเป็นวันที่ทั้งพิธีกรแขกรับเชิญจะนั่งอยู่หลังจากรายการจบ
ยาว
ที่สุด
เราจะไม่รีบกลับ
วันนี้เราไม่รีบกลับเลย
เราไม่รีบกลับไหมคะ
ไม่รีบ
เฮ้ยอ้าวกินอยู่ไม่ได้กินไปอยู่ฝากละครไป
ค่ะก็ฝากละครเรื่องวิมานจองเงินด้วยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสสองทุ่มสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ดค่ะ
โอเค ขอบคุณมากทั้งสองคนครับ ขอบคุณหญิงนะ
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้มาฉลองวันคือวันวันศุกร์ใช่ไหม
วันศุกร์
พรุ่งนี้มาฉลองวันศุกร์ด้วยกันที่นี่มาแซ่บกันที่นี่กับคุยแซ่บShow พวกเราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุยแซ่บShow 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 คุยแซ่บShow
โอ้โหโอ้ยถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังธัญญาเป็นยังไง รีบ subscribe ไปที่ Orange Mama นะครับผม <laughs>